นั่นแหละใจเย็นมือนิ่งๆอ่านั่นแหละเป่าหน้าเป่าหลัง อ่าใจเย็นมือนิ่งๆคว่ำน้ำยา น้ำยาถึงผ้าดึง ยาวเลยกดลงไปหน่อยมือกดลงไปหน่อยทีเดียวเอาให้อยู่ โอเคอ่ามันมีรอยเก็บหน่อย เห็นไหมมีรอยหนาอยู่รอยรอยขึ้นเห็นไหม อ่าทีนี้ไม่ต้องคว่ำน้ำยานะครับ อ่าดึงออกอ่ากดลงไปนะโดนอะไรอ่ะ น้ำยาไม่ถึงเห็นไหมน้ำยาไม่ถึง อ่าคว่ำคว่ำน้ำยาลงไปใหม่คว่ำน้ำยาลงไปใหม่ อ่า คว่ำน้ำยาเอียงไปจนสุดเอียงน้ำยาไปจนสุดเอียงไปสุดเลย อ่ากดลงไปนิดนึงกดอ่าเอียงไป จนสุดเออ อ่าดึงย้อนกลับมาหาพี่ โอเค อ่าเก็บน้ำยาอีกรอบหนึ่งเพราะเราปาดสองรอบ
โอ้เฮาเลยมันคือน้ำลาย
อ่าไอไอไอ ทำแบบใบบัวทำแบบใบบัวเหมือนพี่ทำน่ะเห็นไหมเรียงเรียงเรียงกันไว้เรียงกันไว้ อ่าแบบนั้นอ่ะเออ กดลงไปไม่ต้องคว่ำน้ำยานะเก็บเก็บอ่าดึง โอเค อ่าไปให้คนนั้นเป่าต่อ อ่า เปลี่ยนกันอ่ามาเราเช็ดปากรางก่อน อืม อ่าไปเอาบล็อกมาอีกหนึ่งบล็อก อ่าใจเย็นมือนิ่งๆคว่ำน้ำยาให้ถึงน้ำยาพอไหมพออยู่แล้วเหลือเฟือ เอียงเอียงนี้เอียงน้ำยาให้เสมอกันก่อน เอียงน้ำยาบนรางเอียงซ้ายเอียงขวา เออนั่นแหละความหมายของพี่คือเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนั้น เออให้น้ำยามันไหลเสมอกัน เวลาคว่ำน้ำยามันจะได้ลงเสมอกันนะครับ อ่าใจเย็นมือนิ่งๆ อ่าถ้าน้ำยาไม่ถึงโยก อ่า พอถึงแล้วก็นิ่งๆแล้วก็ดึงเลย ยาว ยาวเลยยาวเลย ยาวไปยาวไป อึ๊บอ่าเห็นไหมน้ำยามีรอยหนา น้ำยาไม่ถึงผ้าอีกแล้ว โอ้ เอาใหม่ คว่ำน้ำยาใหม่น้ำยาไม่พอเทน้ำยาลงไป อ่า นี่น้ำยาไม่ถึงผ้า อืม เอียงน้ำยาถึงแล้วมือตึงๆหน่อยตึงๆกดไปที่ผ้า ดึงยาวเลย อ่า นั่นแหละ เราแก้ไขได้ทุกอย่างเราแก้ไขได้ ยาวไป เอียงไปจนสุด อ่า ดึงย้อนกลับ อ่า อ่า เก็บน้ำยาตรงที่มันเป็นคลื่นอยู่ อ่า เก็บน้ำยา กดลงไปนิดนึง เห็นไหมมันเป็นคลื่นหนาๆอยู่นะ ปาดกาวงานเม็ดเราต้องปาดให้บาง ดึง กดลงไป ดึง เออ เออ นั่นแหละ เอาเก็บด้านหน้าหน่อย เพราะน้ำยามันทะลุไปด้านหน้าแล้ว เพราะเราปาดสองรอบ เก็บด้านหน้าไม่ต้องคว่ำน้ำยานะครับ หมุน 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 หมุนบล็อกเก็บด้านหน้า หมุน อ่า เห็นไหม อ่า เก็บ เก็บอย่างเดียวนะ ไม่ต้องคว่ำน้ำยา เก็บกาวให้มันบางหน่อย เพราะกาวมันทะลุมาด้านนอก เออ สวยงาม ไป แผนกเป่า อ่า